ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ <laughs> แต่พอมาแล้วก็มันได้จริงๆค่ะ
ดูแล้วมันง่ายนะที่เรียนมา <laughs> แต่ตอนที่ก่อนมาเรียนอะรู้สึกว่ามันยาก
แต่ตอนยากใช่มันยุ่งมันวุ่นวายมันไม่เป็นลำดับขั้นตอนแล้วแบบว่าเหมือนกับเราจับต้นตั้งแต่แรกจนมาถึงเนี่ยไม่ถูกมันไม่เป็น step อะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา เอ้ยจะทำอะไรก่อนยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไห่นแต่พอมาเรียนเราก็รู้ว่าเออเราควรจะเริ่มจากตรงนี้ไปถึงไหนถึงไหนเรียงตามลำดับที่ถูกอะค่ะ
ใช ใช่ ทำยังไงก่อน
ว่ามีประสิทธิภาพไหม มีประสิทธิภาพมากกว่าเราเรียนแบบวิชาการในห้องเรียนที่เราเรียนมา คือเราได้ปฏิบัติจริง แล้วก็คือคนเราอ่ะ คือเวลาที่เราทำปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันจะจำเร็วกว่าในห้องเรียน ก็เลย ทำให้เราอยากมาเรียน แล้วก็หาเพื่อนเพื่อนร่วมงาน เพื่อน ที่เป็นสายบัญชีด้วยกัน เวลาพอมี <coughs> ปัญหาอะไรเงี้ย อาจจะแบบสื่อสารแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้
ค่ะชื่อฝนค่ะ
ชื่อปาค่ะ
คือเรียนจบมาทางบัญชีก็ ไม่ได้ทำงานโดยตรงแต่อยากปิดงบได้ค่ะก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง
คือเรียนบัญชีมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าปิดงบไม่ได้แล้วก็ทำงานแล้ว อยากก้าวหน้าค่ะ
จริงๆแล้วการปิดงบการเงินได้นี่ทำให้เราก้าวหน้าปะ
การนำเสนอแบบเข้าใจง่ายๆ แล้วก็เป็นกันเองไม่เหมือนครูสอนในมหาลัยหรือว่า ในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวฝนเองฝนก็ว่าฝนมั่นใจมากขึ้นไอ้ที่เรารู้แบบคร่าวๆแล้วก็รู้ว่าเออต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
อืมก็พอมาเรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองรู้มากขึ้นแล้วก็ บางทีสิ่งที่เคยทำผิดไปที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถที่จะเอาไปปรับปรุงได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายังไม่เคยที่บริษัทไม่เคยปิดอะค่ะไม่เคยปิดก็เลยลองเอาไปทำดู ก็ รู้สึกว่าเออเรามีความเข้าใจมีความรู้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วมันง่ายนะที่เรียนมา <laughs> แต่ตอนที่ก่อนมาเรียนอะรู้สึกว่ามันยาก
แต่ตอนยากใช่มันยุ่งมันวุ่นวายมันไม่เป็นลำดับขั้นตอนแล้วแบบว่าเหมือนกับเราจับต้นตั้งแต่แรกจนมาถึงเนี่ยไม่ถูกมันไม่เป็น step อะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา เอ้ยจะทำอะไรก่อนยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไห่นแต่พอมาเรียนเราก็รู้ว่าเออเราควรจะเริ่มจากตรงนี้ไปถึงไหนถึงไหนเรียงตามลำดับที่ถูกอะค่ะ
ใช ใช่ ทำยังไงก่อน
เต็มร้อย
<laughs>
เต็มร้อย
ฝนก็ สมมุติว่าเต็มก่อนมาเรียนฝนก็ประมาณสัก60 70 60เงี้ยค่ะเรียนแล้วก็90ขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะก็ตอนมาเรียนนี่คือไม่รู้อะไรเลยก็ อาจจะแบบอยู่ต่ำกว่า50อะค่ะอันนี้มาก็คือน่าจะเพิ่มไปประมาณ80-90แล้วอะค่ะ
เนี่ยเป็นสำนักงานบัญชีด้วยนะคะก็หนึ่งแหละคนสอนเนี่ยต้องมีความรู้แล้วก็ดูจาก คนที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขามั่นใจมากขึ้นนะน่ามาเรียนแล้วก็บรรยากาศการเรียนเป็นกันเองแล้วก็ทำให้เราแบบ ไม่ใช่ว่ามาเรียนแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราง่วงมานั่งหลับอย่างเงี้ย ค่ะ
ใช่ค่ะก็ดูประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ นี่ไงต้องมาลองมาเรียนใช่ค่ะก็ต้องมาลองดูก่อนนะคะสักคอร์สหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมาลองใช่ ใช่ ของฝนเนี่ยนะคะฝนว่าที่เนี่ยดี ถ้าเกิดฝนอยากได้ความรู้อีกฝนก็จะเลือกที่นี่เป็นที่แรกก็ว่าจะมีหัวข้อไหนที่ฝนจะต้องการความรู้เพิ่มฝนก็จะมาที่เนี่ยค่ะก็อยากให้ ใครที่ต้องการ ไม่ใช่ปิดงบได้หรือว่าความรู้ตามหัวข้อต่างๆก็ ที่นี่ดีค่ะ
อืมป้า คิดว่าที่เนี่ยดีค่ะเพราะว่าไม่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขา จะให้ได้เยอะขนาดนี้ค่ะนี่แบบให้เยอะมากอะค่ะ
พี่ฝนเนี่ย <laughs> ก็น่ารักเป็นกันเองทำให้เราไม่เครียดแล้วก็เวลาสอนจะใช้คำพูดที่ง่ายๆอย่างเวลา พูดแล้วเราเข้าใจไม่ต้องแบบมีอะไรมากแล้วก็ ชี้เฉพาะประเด็นแล้วก็ชัดเจนค่ะแล้วก็เข้าใจง่าย
ใช่ค่ะพี่ฝนสอนเข้าใจง่ายอะค่ะแล้วก็คือถ้าเราไม่เข้าใจเราอะไรเนี่ยคือเราสามารถถามได้ตลอดอะค่ะคือนอกรอบเราก็ถามเลิกไปแล้วอย่างเงี้ยก็ยังถามได้อยู่อะค่ะ
ได้
ก็ปรึกษาได้ทุกอย่าง ใกล้เคียงมากค่ะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะลงคอร์สต่อไปด้วยอะค่ะ
<laughs>
ในสิ่งที่เราอยากเรียนรู้อะค่ะ
ปิดงบจริงๆเป็นเรื่องง่ายค่ะ ง่ายจริงๆ
บัญชีเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ
บัญชีเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ